คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวความรักนะคะของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนกันบ้างค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าในตอนนี้เองเนี่ยสองคนนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่กระแสมาแรงเอามากๆมีแฟนคลับค่ะ FC ขาหื่นนะคะต่างเชียร์กันหนักมากจริงๆสำหรับคู่นี้เพราะตั้งแต่ที่หนุ่มนิกกี้เจ้าตัวได้มีการออกมายอมรับแบบแมนๆนะคะว่าสถานะหัวใจตอนนี้ก็คือไม่ว่างไม่โสดแล้วมีคนคุยไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็คือสาวเปียโนนี่แหละก็ทำเอา FC ขาหื่นนะคะที่ติดตามหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรต่างพากันกรี๊ดกราดหนักมากคุณผู้ชมเพราะตอนนี้สถานะหัวใจหนุ่มนิกกี้ของเรานะคะกลับมาพองโตเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งแล้วซึ่งนอกเหนือจากนี้นะคะคู่นี้เขาก็ขยันสาดความหวานค่ะความน่ารักมุ้งมิ้งนะคะออกมาผ่านช่องทางโซเชียลให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเอามากๆอีกด้วยในตอนนี้ไหนจะมีการคุณผู้ชมขาออกมาไลฟ์สดด้วยกันนะคะพูดคุยทักทายกับแฟนๆนี่แหละและทุกๆครั้งนะคะเวลาที่หนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนออกมาไลฟ์สดทีไรเนี่ยมักจะมีโมเมนต์เยอะแยะมากมายที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับฟินจิกหมอนกันทุกรอบนะคะนอกจากนี้เองค่ะในเรื่องของการเข้าไปคอมเมนต์แซวกันของคู่นี้เนี่ยก็ต้องยกเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะในตอนนี้มีการเข้าไปคอมเมนต์แซวกันแทบจะทุกโพสต์เลยแหละค่ะเพราะว่านี่เลยนะคะเมื่อเราเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการเข้าไปส่องนะคะที่ทางด้าน อินสตาแกรม ส่วนตัวของสาวเปียโนซึ่งเธอค่ะก็ออกมาโพสต์นะคะรูปภาพเซตดังกล่าวนี้เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าโอ้โหรูปภาพแต่ละรูปของสาวเปียโนเนี่ยคือสวยน่ารักเอามากๆจริงๆออร่าจับเป็นสุดๆเลยคุณผู้ชมแต่ละมุมนะคะก็คือสวยมากๆซึ่งสาวเปียโนเธอก็ออกมาโพสต์นะคะผ่านช่องทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวของเธอซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะที่ติดตามเธอเองเนี่ยก็ไม่พลาดค่ะต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าสวยสลบเลยค่ะเซตนี้ชุดนี้สวยมากน้องสวยจริงนะคะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์บอกอีกด้วยบอกว่าบอสสวยมากบอสของนายน้อยซึ่งนอกเหนือจากนี้นะคะจะเป็นไปได้หรอคุณผู้ชมที่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเรานะคะจะไม่เข้ามาคอมเมนต์ซึ่งเจ้าตัวก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าโอ้นี่แหละคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะทางด้านฝั่งของสาวเปียโนเนี่ยก็ยังได้เข้าไปคอมเมนต์นะคะตอบกลับด้วยบอกว่าทำไมจ้านั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าช็อตแค่นี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยฟินกันหนักมากสนั่น ไอ จี ของสาวเปียโนเลยแหละค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ทางด้านพี่ชายคนสนิทนะคะของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรอย่างพี่เบียร์ใบหยกเองเนี่ยยังเข้าไปคอมเมนต์แซวเลยคุณผู้ชมซึ่งพี่เบียร์ก็บอกนะคะว่าสวัสดีครับบอสซึ่งทางด้านสาวเปียโนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับหัวเราะกลับไปค่ะพร้อมกับเขียนข้อความไว้ด้วยนะคะบอกว่าเป็นบอสใครก็ได้แต่เป็นบอสพี่เบียร์ไม่ได้ โอ้โห บอกเลยนะคะ ขนาดพี่เบียร์ของเรายังไม่ทนเลยค่ะ ต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวช็อตดังกล่าวนี้ในทันทีทันใดด้วยเช่นกันเลยแหละค่ะ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่เมื่อแฟนๆเห็นแล้วเนี่ยต่างพากันกรี๊ดกราดหนักมากกันเลยทีเดียวค่ะ